สวัสดีครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำพระที่ได้มีโอกาสไป เช่ามาและนำมาเล่าประวัติให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ใครที่ติดตามผมผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากจริงๆ ที่เห็นด้านหน้านี้เดี๋ยวผมขอเกริ่นประวัติก่อนนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้คือพระผงกระดูกผีครับ พระผงกระดูกผี หรือพระผงมหาภูติพูนทรัพย์ จัดสร้างโดยท่านอาจารย์หมอธรรม สร้างโดยสร้างบันทึกไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลประจำสำนักหมอธรรมของท่าน ความเชื่อนี้มีมานานครับ ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้ที่ได้เคยสร้างมาก่อน และทำต่อๆกันมา ท่านหมอทำเองก็ได้ทำไว้ใช้เอง และแจกเป็นที่ระลึกและได้ให้ลูกศิษย์ลูกหานั้นนำไปใช้พกพาอาราธนาติดตัวเพื่อปกป้องคุ้มครองคุ้มกันและให้เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เรียกเงินเรียกทองทำมาค้าขายมีโชคลาภหรือแม้กระทั่งการเฝ้าบ้านเรือนเตือนสิ่งไม่ดีไม่งามและคอยขจัดสิ่งไม่ดีไม่งามนั้นออกไปนะครับนี่คือพุทธคุณของวัตถุมงคลของท่านอาจารย์หมอธรรม ครูบาอาจารย์ท่านได้เล่าว่าหากมีผงหากมีพระผงพายกระดูกผีไว้ในครอบครองนั้นให้หมั่นทำบุญแผ่เมตตาให้เพื่อให้เหล่าวิญญาณที่อยู่ในผงพรายกระดูกผีนั้นเขาได้รับ อานิสงส์ได้รับผลบุญนะครับท่านก็ได้นำมาทำในรูปแบบของพระปางลีลาในครั้งนี้และพระปิดตามหาโชคลาภนะครับ ผมจะขอกล่าวถึงมวลสารของพระรุ่นนี้นะครับ มวลสารรุ่นนี้นั้นมีผงเถ้ากระดูกผีมีน้ำมันพรายเขมรมีผงพรายตายวันเสาร์เผาวันอังคารของวัดรุ่งอรุณยาคูคอง มีพระผงกระดูกผีของหลวงพ่อพุ่ม พระ ผงพรายกุมารลูกกอกแปดตนดินอาถรรพ์เจ็ดป่าช้าเจ็ดท่าน้ำเจ็ดขุยปูขุยปูนี้น่าจะเป็นรูของปูนะครับ แล้วก็มีดินเจ็ดโป่ง ผงเหล็ก ผงเหล็กตะปูตอกลงศพ ว่านร้อยแปดว่านมหาเสน่ห์ว่านดอกทองนะครับสำหรับว่านดอกทองนี้ก็มีอิทธิฤทธิ์ด้านเมตตามหาเสน่ห์ มีผงไม้ตะเคียน ผงแก่นขามฟ้าผ่านะครับ ผงแก่นขนุนตายพราย ผงไม้มะยมตายพราย ผงพระผงวัดสตือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผงกระดูกผีปู่ย่าสมัยโบราณนะครับมนุษย์สูงแปดศอกนะครับ สีพึ่งมหาเสน่ห์ของปู่ศรีดวนใหญ่นะครับเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโร ผงกะลาตาเดียว ขุนแผนพรายแก้วกัญญาวัดโพพระองค์ สีพึ่งเมตตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่สายวัดตะเคียนราม สีพึ่งเบอร์หนึ่งของภาคอีสานคือหลวงปู่โป๊ะวัดบ้านปิงนะครับก็ผสมอยู่ในพระชุดนี้ด้วยผงเสน่ห์ยาแฝกของท่านอาจารย์หมอธรรมด้วยในครั้งนี้นะครับก็ถือว่ารวมมวลสารอาถรรพ์ที่เป็นมงคลอยู่ในตัว รวมมวลสารอาถรรพ์ที่เป็นมงคลอยู่ในตัวนะครับจัดสร้างในรูปแบบของพระปางลีลาและพระปิดตามหาโชคลาภนะครับ เอาละครับมาดู เราจะเห็นข้อแตกต่างของสีแต่ละองค์นะครับก็คือองค์แรกเลยจะขอนำเสนอองค์นี้นะครับเป็นลักษณะเป็นพระปางลีลา ที่เป็นองค์สีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่จะเป็นเนื้อมวลสารล้วนครับ เนื้อมวลสารล้วนเนี่ยสร้างแค่สามร้อยองค์ มวลสารล้วนสร้างสามร้อยองค์นะฮะอันนี้ผมถ่ายกลางคืนก็อาจจะไม่ชัดสักหน่อยนะครับ แต่เป็นพระที่สวยมากนะฮะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับต่อโค้ดดอกจัน และมีหมายเลของค์นี้สองแปดหกครับ สองแปดหกนะครับเนี่ย เป็นยันนะนะครับองค์นี้มวลสารล้วนหมายถึงว่ามวลสารจะแก่นะครับแก่มวลสารมากกว่าเนื้อสีขาวนะครับนะฮะแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือได้ว่าผสมมวลสารที่ผมได้กล่าวมาขั้นต้นนั้นทั้งหมดนะครับเป็นพระปางลีลานะครับ ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าก็ที่ดังๆนะครับที่วงการเช่าหากันอีกรุ่นหนึ่งของทางภาคใต้ก็จะเป็นของอาจารย์เจิมวัดหอยรากนะครับทางภาคใต้อันนั้นก็เป็นผงพรายเหมือนกันก็สร้างเป็นรูปเป็นรูปพระเหมือนกันนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีการจัดสร้างนะครับแม้แต่ขุนแผนผงพรายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมก็ทำเป็นรูปทรงพระปางสมาธินะฮะแต่อันนี้ท่านอาจารย์หมอธรรมท่านก็นำมาประยุกต์ให้สวยงามแล้วก็อ่อนช้อยด้วยพระปางลีลานะถือว่าท่านโอ้ท่านได้ประยุกต์เข้าอย่างกับพุทธศิลป์ได้อย่างสวยงามนะครับอ่า องค์นี้องค์มวลสารล้วนนะครับสร้างสามร้อยองค์นะฮะนี่ฮะ และเนื้อขาวนะครับมีเนื้อขาวด้วยนะครับองค์เนื้อขาวนี้สร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับสวยเหมือนกันมีโค้ดมีหมายเลขนะครับองค์นี้หกสองหนึ่งไม่มั่นใจว่าอันนี้ยิงเลเซอร์หรือเปล่าหรืออะไรนะครับใครรู้บอกทีนะครับเนี่ยเพราะว่า ทำดีทำละเอียดทำสวยนะครับสุดยอดจริงๆครับท่านอาจารย์หมอทำนะครับนี่ฮะ นี่ครับดูครับสวยงามมากนะครับนี่ครับ ทำดีทำละเอียดงานดีงานละเอียดครับสวยงามนะครับ เนี่ย สีขาวนี้ สร้าง หนึ่งพัน องค์ฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งองค์นะฮะ เป็นพระปางลีลาครับอ่าพระปางลีลานั้นก็เกี่ยวกับการการงานหน้าที่การงานอ่านัยยะเนี่ยคือหน้าที่การงานนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้านะครับก้าวไปไม่หยุดยั้งนะครับความเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้านะครับและพระปางลีลานั้นเป็นตัวแทนของการศึกษาด้วยนะครับสังเกตจากโรงเรียนนั่นแหละจะมีพระปางลีลาให้เช่าบูชานะครับเพราะว่าโอ้ยมีพระปางลีลาไว้บูชานะครับเพราะว่าเกี่ยวกับการศึกษาด้วยการเรียนรู้นะครับผู้ที่จะเรียกว่าเป็นสัพสัพพัญญูเจ้านะครับก็คือผู้ที่มีความรู้นั่นเองนะครับเนี่ยสังเกตได้เลย เนี่ยฮะ โอ้ท่านสร้างมวลสารจัดเต็มมากครับดูครับดูมวลสารนะฮะ มวลสารนี่จัดเต็มจริงๆครับนะฮะต้องต้องบอกว่ามวลสารจัดเต็มครับนะฮะ ห้าสองสี่ครับอันนี้หมายเลขห้าสองสี่ นะฮะ สวยงามนะเนี่ย แม้แต่มวลสารที่ผมกล่าวมาก็สุดยอดแล้วนะครับที่ผมไล่มา และนี่เป็นพระปิดตาครับ ในเนื้อมวลสารเดียวกันนะฮะปิดตาก็ปิดตาโชคลาภนะครับ โอ้โหมวลสารจัดจ้านจริงๆแต่กล้องผมไม่ค่อยชัดเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ <laughs> องค์นี้หมายเลขแปด หนึ่งหกครับแปดหนึ่งหก นะฮะ แปดหนึ่งหกครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะนะครับต่อโค้ดเหมือนเดิมนะครับต่อโค้ดแล้วก็ยิงหมายเลขนะฮะท่านทำละเอียดทำดีนะท่านอาจารย์หมอทำนะครับโอ้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะมวลสารผงพรายนะครับสายพรายไม่ควรพลาดนะครับสายพรายไม่ควรพลาดนะครับอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ ท่านได้นำมาให้ชมกันนะครับนี่ พระที่ออกมาเนี่ยจากผู้สร้างเนี่ยหมดแล้วนะครับมีการจองกันแล้วก็มีการเช่าบูชาออกไปนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นได้รับความนิยมและมีผู้ที่ศรัทธาเป็นอย่างมากนะฮะ องค์นี้สี่ห้าสามครับ สวยงามครับ สี่ห้าสามสวยงามมากครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยงามนะครับ แต่องค์ที่แก่เนื้อมวลสารล้วนก็จะสวยหน่อยเนาะเป็นสีเทาเนาะสีเทาออกเทาๆนะดูเข้มขลังมากนะครับ ถ้าชอบอ่าทั้งพุทธศิลป์แล้วก็ทั้งพุทธคุณของผงพรายไม่ควรพลาดสายนี้ครับรับประกันการันตีเลยนะครับ นี่ฮะ ดูครับ สองแปดหก สวยงามนะครับดูครับนี่ฮะ พุทธคุณตามที่ท่านกล่าวมานะครับทั้งให้โชคให้ลาภปกป้องคุ้มครองนะครับเตือนภัยแล้วก็เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนนะครับตามที่ท่านได้กล่าวแล้วก็ที่ท่านได้อธิษฐานจิตลงไปนะครับก็ถือว่าผู้ที่นำไปใช้นั้นก็หมั่นทำบุญนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเป็นกุศโลบายด้วยนะครับให้เราหมั่นทำบุญทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับก็ถือว่าดีครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเคนะครับถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะครับถ้าชอบทักกันเข้ามาครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมและเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยถ้าชอบสนใจทักเข้ามาได้ครับ